สวัสดีพี่ต้าวอนของโปรแกรมฟุตบอลประจำวันที่ 10 ธันวาคม 2567 ในค่ำคืนนี้น้องก็คัดมาฝาก6คู่แล้วกันนะฮะในค่ำคืนนี้อยู่ซีรีส์ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็ทางด้านของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษแล้วกันนะฮะในค่ำคืนนี้ส่วนผลงานของเมื่อวานเราให้ไป3คู่เมื่อวานเราก็ถือว่าเฉียดชิ่งกันไปทั้ง3คู่เลยนะก็แสดงความยินดีด้วยกันนะผมไม่ว่าจะเป็นด้านของเวสต์แฮมนะฮะและก็ทั้งของเกตาเฟ่และก็ทั้งของอามาร่าเมื่อวานก็เฉียดชิ่งกันไปเต็มเครื่องเลยนะผมก็แสดงความยินดีด้วยนะฮะและก็ใครที่สนใจนะผมอยากเข้ากลุ่มเดียวกันกับพี่ต้าเนี่ยหรือว่าอยากมาตามฟุตบอลสดนะผมหรือว่าไม่อยากพลาดในทางดีแบบนี้ของพี่ต้านะผมก็สามารถแอดไลน์มาเลย @tm78 เองนะผมหรือว่าเราจะไปคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ก็ได้เหมือนกันนะสำหรับวันนี้ไปเริ่มทางด้านคู่แรกก็อยู่ทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเดี๋ยวเป็นทางด้านของคิโรนานะครับนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านของลิเวอร์พูลนะฮะแรงก็เงื่อนไขในค่ำคืนนี้ลิเวอร์พูลแบกขึ้นมาอยู่ที่ 1.25 ก็ถือว่าน่าสนใจนะฮะขยับไปดูผลงานทางด้านของสถิติเฮดเนี่ยยังไม่เคยเจอกันมานะผมเกมนี้ก็จะเป็นเกมแรกส่วนผลงานทางด้านของคิโรนา5เกมที่ผ่านมาเนี่ยนะผมก็ชนะมาเพียงเกมเดียวนะและก็แพ้2และก็เสมอไปถึง2เกมในผลงานล่าสุดเนี่ยไปแพ้ทางของมาดริดไป 3-0 นะและก็ไปเสมอทางของเบียริวไปที่2-2และก็ไปแพ้ทางของสตวมการ์ดไปอีก1-0สำหรับผลงานทางด้านของคิโรนาฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะเละมาพอสมควรเหมือนกันนะฮะส่วนผลงานทางด้านของลิเวอร์พูลเป็นไงบ้าง5เกมที่ผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวผมยังไม่เคยหลุดแพ้ให้กับใครเลยเป็นการชนะไป4เกมและก็เสมอ1ในผลงานล่าสุดเนี่ยไปชนะทางของนิวคาสเซิลนะผมไปที่3-3นะและก็ไปชนะทางของแมนซิตี้ไป 2-0 ชนะทางของมาดริดไปอีก2-0สำหรับผลงานที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเนี่ยเราไม่มีที่ติเลยนะฮะขยับไปดูสภาพพร้อมแล้วกันก่อนที่ลงสนามในค่ำคืนนี้ทางด้านของคิโรนาก็จะไว้หลบ 4-2-3-1 นะผมภายใต้การคุมทีมมิเชลในค่ำคืนนี้สำหรับหน้าเป้าในค่ำคืนนี้จะใช้เป็นทางด้านของโบยานมิโอสกี้ในค่ำคืนนี้สำหรับแนวรุกทางด้านของคิโรนาก็ถือว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะฮะส่วนตัวบาดเจ็บทางด้านของคิโรนาในค่ำนี้จะมีด้วยกัน2รายเท่านั้นนะมีทางด้านของเอเลล่านะและก็ทางด้านของชิกันครอปในผมที่บาดเจ็บไปเพียงแค่2รายเท่านั้นสำหรับคิโรนาในค่ำคืนนี้ส่วนทางลิเวอร์พูลในค่ำนี้ก็จะไปหลบโนม 4-3-3 โนมภายใต้การคุมทีมโดยโนอาเน่สล็อตในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าขุมกำลังทางด้านของหน้าเป้าเนี่ยจะใช้ทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาร่าลุยดีเอสนะและก็ทางด้านของโคดี้สตีทในค่ำคืนนี้สำหรับแนวรุกทางด้านของลิเวอร์พูลก็ถือว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะฮะส่วนกองกลางจะมีทางด้านของโซบอลไลน์นะฮะและก็ทางด้านของโจสโตนนะฮะในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดจริงๆนะสำหรับลิเวอร์พูลส่วนตัวที่บาดเจ็บในครั้งนี้มีด้วยกัน4รายนะและก็ติดโทษแบนไป1รายตัวที่ติดโทษแบนเนี่ยจะมีทางด้านของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะผมที่ ติดโทษแบนไปจะไม่สามารถลงเล่นได้ในค่ำคืนนี้นะส่วนตัวที่บาดเจ็บนะผมก็ถือว่านะฮะบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้แล้วนะผมในค่ำคืนนี้ทางด้านของลิเวอร์พูลเชื่อว่านะผมไม่ส่งผลกระทบต่อทีมสำหรับคู่แรกในค่ำคืนนี้มองทางด้านของลิเวอร์พูลและอย่างดม 1.25 ในค่ำคืนนี้แรกก็ใครไม่ชอบฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็สามารถมองกำแพงมองบนได้เหมือนกันนะฮะ ส่วนคู่ที่2ในค่ำวันนี้นะผมก็จะอยู่ในด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันเนาะอตาลันตาในค่ำนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านของเรอัลมาดริดนะและก็เงื่อนไขในค่ำคืนนี้อยู่ที่เมืองไหนเหมือนกันเท่านั้นเนาะก็ถือว่าน่าสนใจนะครับผมขยับไปดูผลงานทางด้านของสถิติเฮด3เกมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นทางด้านของเรอัลมาดริดที่เก็บชนะทั้ง3เกมเลยไม่ว่าจะออกไปเยือนนะผมหรือว่าเล่นประเด็นในผลงานสุดกอในการสนามกลางก็เอาชนะอตาลันตาไปที่2-0สำหรับทางด้านของเรอัลมาดริด ส่วนผลงานทางด้านของอตาลันตา5เกมที่ผ่านมาเรายังไม่เคยหลุดแพ้ให้กับใครเลยเราเป็นการชนะไป5เกมติดเลยในผลงานล่าสุดเนี่ยไปชนะเอซีมิลานนะผมไปที่ 2-1 และก็ไปชนะทั้ง AS โรม่าไป 2-0 และก็ชนะทั้งยังบอยไป6-1นะสำหรับผลงานที่ผ่านมาอตาลันตาก็ถือว่าทำผลงานมายอดเยี่ยมเหมือนกันนะผมส่วนผลงานทางด้านของมาดริดเป็นไงบ้าง5เกมที่ผ่านมาเนี่ยน้องชนะไปเพียงแค่3เกมและก็แพ้ไปถึง2เกมเลยในผลงานล่าสุดเนี่ยก็ไปชนะกับทางของคิโรนาไป 3-0 ไปสรุปแพ้ทางของบินเบาไป 2-1 และก็ไปชนะทางด้านเกตาเฟ่ไป2-0สำหรับผลงานที่ผ่านมามาดริดก็ถือว่านะผมเอาแน่เอานอนไม่ได้เหมือนกันนะฮะขยับไปดูสภาพความพร้อมด้วยกันก่อนที่เราจะตัดสินใจกันในค่ำคืนนี้สภาพความพร้อมทางด้านอตาลันตาในค่ำคืนนี้ก็ถือว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่เหมือนกันส่วนตัวที่บาดเจ็บก็ถือว่าบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้แล้วนะสำหรับทางด้านของอตาลันตาส่วนทางด้านของเรอัลมาดริดในค่ำคืนนี้คาดการณ์และกันจะมาระบบนะผม 4-2-3-1 นะผมหน้าเป้าหนึ่งตัวจะขาดไปได้อย่างทางด้านเอ็มบัปเป้ในค่ำคืนนี้ไรก็กลางลูกในค่ำนี้จะมีด้านของโรดิโก้จูดเบอร์นิงแฮมและก็ด้านของเบนิซิอุสในลุกทางด้านของเรอัลมาดริดในค่ำนี้ก็ถือว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะส่วนตัวที่บาดเจ็บในค่ำคืนนี้ก็ถือว่าไม่ส่งผลกระทบต่อทีมเหมือนกันนะเพราะว่าบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาบาบานะและก็ด้านของกาวาคานนะและก็ด้านของเมลลี่ในค่ำคืนนี้บาดเจ็บมาก่อนหน้านี้แล้วเชื่อว่าในค่ำนี้ทางด้านของเรอัลมาดริดนะผมถึงแม้จะไม่ได้เปรียบเล่นในประตูก็จริงเนี่ยค่ำคืนนี้ผมมองว่านะยันเสมอได้นะเพื่อเนี่ยมีประตูด้วยเพราะฉะนั้นแล้วในคู่ที่2เนี่ยขอบอกทางของเรอัลมาดริดและกันในค่ำคืนนี้เชื่อว่ามาดริดต้องบุกไปเก็บชนะกลับบ้านได้อย่างสบายๆแน่นอนสำหรับคู่ที่2เนาะ ส่วนคู่ที่3ในค่ำนี้ก็เป็นด้านของเรดบูลซาลซ์บวร์กในการเราจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะและก็เงื่อนไขในค่ำนี้ปารีสยกขึ้นมาอยู่ที่ 1.5 เลยนะก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะขยับไปดูผลงานทางด้านของสถิติเฮด2เกมที่ผ่านมานะผมก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาเป็นเกมบ้านไข่บ้านมันในผลงานล่าสุดเป็นด้านของเรดบูลซาลซ์บวร์กนะผมที่เอาชนะไปได้2-0ต้องย้อนไปในปี 2021 เลยก็ถือว่าย้อนไปไกลพอสมควรเลยนะก็ถือว่าไม่นับดีกว่านะส่วนผลงานทางด้านของเรดบูลซาลซ์บวร์กเป็นไงบ้าง5เกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะเพียงแค่เกมเดียวนะและก็เสมอ2และก็แพ้ไปถึง2เกมนะผมและก็ผลงานล่าสุดเนี่ยก็เสมอทางของราปิดเวียนนานะผมไปที่2-2และก็ไปชนะทางของฮาร์ดเบิร์กนะผมไป 4-0 ไป เสมอกับทางของฮาร์ดเบิร์กไปอีก1-1แล้วสำหรับผลงานที่ผ่านมาเรดบูลซาลซ์บวร์กเนี่ยมันค่อนข้างที่ยันเสมอมาค่อนข้างเยอะกว่านี่นะฮะส่วนผลงานทางด้านของปารีสเป็นไงบ้าง5เกมที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ชนะไป2เกมแพ้1และก็เสมอไปถึง2เกมในผลงานล่าสุดเนี่ยไปเสมอทางของโอเชียไป1 0-0และก็ไปเสมอทางของน้องไปอีก1-1และก็ไปจบแพ้ทางของบาเยิร์นมิวนิกไปที่1-0นะสำหรับผลงานที่ผ่านมาทางด้านของปารีสเนี่ยก็ถือว่าเละมาเหมือนกันนะฮะ ขยับไปดูสภาพความพร้อมแล้วกันก่อนที่เราจะตัดสินใจกันในค่ำคืนนี้สภาพความพร้อมจะมีใครลงสนามบ้างเราจะมีใครบาดเจ็บไปบ้างสำหรับทางด้านของลิดบูเสาบวกในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าตัวที่บาดเจ็บเนี่ยนะผมเรียงลาบเศร้าเลยนะมันค่อนข้างที่บาดเจ็บค่อนข้างเยอะไปเลยนะครึ่งทีละเดียวนะ2 4 6 8 รายนะสำหรับตัวบาดเจ็บทางด้านของลิดบูเสาบวกในค่ำคืนนี้ก็ถือว่าส่งผลกระทบต่อทีมอย่างมากเลยนะฮะส่วนทางด้านของปารีสเป็นไงบ้างในค่ำคืนนี้นะผมคาดการณ์แล้วกันจะมาระบบ 4-3-3 นะผมหน้าเป้า3ตัวในค่ำคืนนี้จะมีทางด้านของกอลาโลลามอสนะและก็ด้านขวาเขาเนี่ยใช้ไปทางของอีคีอิงนะและก็ด้านซ้ายเขาจะใช้ไปทางด้านของบาโคล่านะสำหรับแนวรุกทางด้านของปารีสในค่ำคืนนี้ก็ถือว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาส่วนตัวที่บาดเจ็บเนี่ยก็ถือว่าบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะผมก็ถือว่ายังไม่มีรายชื่อเข้ามาเพิ่มเติมนะส่วนตัวที่บาดเจ็บมาก่อนหน้านี้แล้วก็ถือว่าเราไม่ส่งผลกระทบต่อทางด้านของปารีสแน่นอนนะและก็เงื่อนไขในค่ำคืนนี้ทางด้านของปารีสเนี่ยเปิดมา 1.5 เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะผมสภาพแรงจูงใจในค่ำคืนนี้เชื่อว่าทางด้านของปารีสเนี่ย เสียเปรียบอย่างเดียวนะเสียเปรียบเล่นนอกบ้านเท่านั้นเองนะเชื่อว่าในค่ำคืนนี้ทางด้านของปารีสเนี่ยต้องบุกไปเก็บชัยชนะกลับบ้านได้อย่างแน่นอนนะ1ประตูเนี่ยนะผมไม่เพียงพอแน่นอนต้องมี2ประตูขึ้นไปถึงจะสดชื่นเต็มเชื่อว่าในค่ำคืนนี้ทางด้านของปารีสเนี่ยนะบุกไปเก็บชัยชนะกลับบ้านได้อย่างแน่นอนลุ้นไปที่2ได้นะสำหรับคู่ที่4ในค่ำคืนนี้เพราะฉะนั้นแล้วในคู่ที่4มองทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะ ส่วนคู่ที่5แล้วกันในค่ำคืนนี้ก็จะอยู่ในด้านของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเป็นทางด้านของลูตันทาวน์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านของสโต๊กในค่ำคืนนี้ก็ถือว่าน่าสนใจและก็เงื่อนไขในค่ำคืนนี้ทางด้านของลูตันทาวน์ยกมาอยู่ที่ครึ่งตัวนะฮะขยับไปดูผลงานแล้วกันนะผมว่าจะเป็นว่าสำหรับผลงานที่ผ่านมาเอาว่าสถิติเฮด2เกมที่ผ่านมาเนี่ยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาในผลงานล่าสุดเป็นทางด้านของลูตันทาวน์ที่ชนะทางด้านสโต๊กเนี่ยมาได้1-0และก็หนึ่งผลงานสโต๊กที่เอาชนะไปทางด้านของลูตันทาวน์ไปได้2-0เหมือนกันนะต้องย้อนไปในปี 2022 นะที่เคยเจอมาล่าสุดเลยก็ทางลูตันทาวน์ในปี 2023 เอาชนะไป1-0นะก็ถือว่าเป็นเกมบ้านใครบ้านมันนะฮะส่วนผลงานทางด้านของลูตันทาวน์นะผม5เกมที่ผ่านมานะผมชนะไปเพียงแค่1เกมนะผมเสมอ3นะขอด้วยชนะไป1เกมแพ้1ขอด้วย ชนะไป1เกมนะและก็แพ้3และก็เสมอ1ในผลงานล่าสุดไปเสมอกับทางของสวอนซีซิตี้ไป1-1และก็ไปแพ้ทางด้านของนอริชไปที่4-2และก็ไปแพ้ทางด้านของลีดยูไนเต็ดไปอีก3-0นะฮะสำหรับผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าเละมาพอสมควรเหมือนกันนะสำหรับลูตันทาวน์ส่วนผลงานทางด้านของสโต๊กซิตี้เป็นไงบ้าง5เกมที่ผ่านมาเนี่ยนะผมยังสะกดคำว่าชนะดิยังไม่เป็นเลยนะเป็นการแพ้ไป2เกมและก็เสมอ3ในผลงานล่าสุดเนี่ยไปแพ้ทางด้านของซันเดอร์แลนด์ไป 2-1 และก็ไปแพ้ทางด้านของเบิร์นลี่ไปอีก2-0ก็ถือว่าเละมาพอสมควรเหมือนกันสำหรับสโต๊กในค่ำคืนนี้เนาะแกก็จะไปเยือนทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างทางลูตันทาวน์ด้วยประสบการณ์ทางด้านของลูตันทาวน์เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะกว่าทางด้านสโต๊กแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วเชื่อว่าทางด้านสโต๊กในค่ำนี้ยกเรทขึ้นมาอยู่ที่ครึ่งทุกตัวนั้นเชื่อว่าในค่ำคืนนี้เนี่ยไม่แพ้ในบ้านนอนตุ่มเดียวเนี่ยรับประกันความสดชื่นสำหรับทางด้านของลูตันทาวน์ในค่ำคืนนี้มองได้นะฮะส่วนคู่ที่6ในค่ำคืนนี้คู่ท้ายทางด้านของลีดยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านของมิดเดิลสโบนะอะไรก็เงื่อนไขในค่ำคืนนี้ลีดยูไนเต็ดยกขึ้นมาอยู่ที่ครึ่งตัวนะตอนนี้ขยับไปดูผลงานแล้วกันนะผมว่าจะเป็นบ้าง เอาเป็นว่าสถิติเฮด2เกมที่ผ่านมาเนี่ยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาในผลงานล่าสุดก็เป็นทางด้านของมิดเดิลสโบที่เอาชนะไปได้3-0นะผมเล่นนอกบ้านด้วย และก็หนึ่งผลงานทางด้านของลีเต็ดก็ชนะมิดเดิลสโบมาได้4-3ก็ถือว่าผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมา ส่วนผลงานทางของลีเต็ด5เกมที่ผ่านมาเนี่ยหลุดแพ้เพียงแค่เกมเดียวนะและก็ชนะไปถึง 4 เกมในผลงานล่าสุดเนี่ยก็ไปชนะทางของดาร์บี้เคาน์ตี้ไป 2-0 แรกก็ไปแพ้ทางด้านของแบ็กเบิร์นโลเวอร์ไป 1-0 แรกก็ไปชนะทางลูทาวไปอีก3-0สำหรับผลงานที่ผ่านมาทางด้านของลีเต็ดก็ถือว่าทำผลงานมายอดเยี่ยมนะฮะส่วนผลงานทางของมิดเดิลสโบ5เกมที่ผ่านมาเนี่ยหลุดแพ้เพียงเกมเดียวเหมือนกันเสมอ1แรกก็ชนะไปถึง 3 เกมในผลงานล่าสุดเนี่ยก็เสมอทางของเบิร์นลี่นะเชื่อว่าในค่ำคืนนี้ทางด้านของ มิดเดิลสโบจะไปเยือนกับทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างทางของลีเต็ดเชื่อว่าในค่ำคืนนี้ไม่น่ารอดเพราะฉะนั้นแล้วในค่ำคืนนี้มองทางด้านของลีดยูไนเต็ดแล้วกันนะสำหรับคู่ที่ 6 ในค่ำคืนนี้ประมาณนี้แล้วกันนะผมครึ่งทุ่งตัวไม่ได้เยอะเกินไป โอเคนะสำหรับ6คู่นะผมก็นะผมฝากไปด้วยแล้วกันนะสำหรับคู่แรกทางด้านของลิเวอร์พูลนะคู่ที่ 2 มองทางด้านของมาดริดและคู่ที่ 3 มองทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและก็คู่ที่ 4 มองทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงและก็คู่ที่ 5 มองทางด้านของลูตันทาวน์และก็คู่ที่ 6 มองทางด้านของลีดยูไนเต็ดนะสำหรับ 6 คู่ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะและก็สุดท้ายแล้วใครที่สนใจอยากเข้าครอบครัวด้วยกันนะผมหรือว่าอยากเข้ากลุ่มเดียวกันกับพี่ต้าเนาะหรือว่าอยากมาตามผลงานของพี่ต้าทุกๆวันเนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยผม @tm78 นะสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม
Empieza, mueve la cabeza.